อัปเดตให้ชมกันอีกชุดนะครับ ชุดนี้ลูกไก่อายุสองเดือนเต็มนะครับ พ่อจะเป็นสีไทยบวกแม่เยียขาวนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ มองมองดูแล้วน่าจะตัวผู้สามตัวขึ้นครับ ชุดนี้ เป็นชุดแรกครับที่ทำพ่อแม่นี้ แต่แม่เห็นการจ่ายลูกแล้วครับ แม่จ่ายลูกเหลี่ยมดีแข้งดีครับ แม่เยียขาว ตามสายก็จะเป็นไก่สไตล์ไก่เหลี่ยมขยับหาช่องตีนะครับ แข้งดี ชุดนี้ผมทำเป็นพม่าตีเชิงนะครับ ยังไงน่าจะอีกประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับ น่าจะเช็คได้สำหรับพี่ๆท่านไหนชอบแนวทางการพัฒนานะครับ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวมีชุดไหนดีๆผมจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ